ทีวันที่ สาม เมษายน มีรายงานว่าพันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่ฟ้าหลวง ฝ่ายปกครองอำเภอแม่ฟ้าหลวง และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ และตรวจนับของกลางยาเสพติดบริเวณทางเข้าหมู่บ้าน บ้านป่าซางแสนสุดแดน ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย หลังจากเจ้าหน้าที่ทหารจากกองกำลังเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ได้มีการยิงปะทะกับแก๊งค้ายาเสพติด ที่กำลังลำเลียงขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในเขตแดนไทย การปะทะกันครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านเข้ามาในประเทศผ่านชายแดนทางด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายทหารหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจึงจัดกำลังพลออกไปลาดตระเวนชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ขณะกำลังพลกองร้อยทหารม้าที่สอง หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ลาดตระเวนเฝ้าบริเวณทางเข้าหมู่บ้าน บ้านป่าซางแสนสุดแดน ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบกลุ่มผู้ต้องสงสัย คาดว่าเป็นกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดจำนวน ห้าถึงสิบ คน เดินเท้าสะพายเป้เข้ามาในจุดที่เจ้าหน้าที่วางกำลังไว้ เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณแสดงตนเพื่อขอตรวจค้น แต่กลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดจำนวนดังกล่าว ได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาด ยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหนี ทำให้เกิดการยิงปะทะตอบโต้กันราว สิบ นาที หลังสิ้นเสียงปืนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัย ส่วนกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดคาดว่าทิ้งเป้ แล้วอาศัยความชำนาญในพื้นที่ ล่าถอยหลบหนีเข้าไปในเขตประเทศเพื่อนบ้าน เนื่องจากตะเข็บชายแดนไทยพม่า อยู่ห่างจากจุดปะทะเป็นระยะเพียงแค่ประมาณ สอง กิโลเมตร เนื่องจากขณะเกิดเหตุเป็นยามวิกาล เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงได้เรียกกำลังเสริม เพื่อให้มาร่วมกันควบคุมพื้นที่โดยรอบบริเวณจุดปะทะเอาไว้ก่อน รอจนกระทั่งตอนเช้าของวันนี้ เจ้าหน้าที่จึงได้จัดกำลังเข้าไปตรวจพิสูจน์พื้นที่ทั้งหมด จึงพบเป้สะพายหลังตกอยู่จำนวน หก ใบ ข้างในเป็นยาเสพติดประเภทยาบ้าจำนวนเป้ละ สองแสน เม็ด รวมยาบ้าที่ตรวจยึดได้มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสน เม็ดหลังการตรวจพิสูจน์ของกลางเสร็จแล้วหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมือง ได้ส่งมอบของกลางทั้งหมดให้กับพนักงานสอบสวนสภ.แม่ฟ้าหลวง เพื่อไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ทั้งนี้หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจะยังคงลาดตระเวนเฝ้าตรวจชายแดนอย่างเข้มข้น
ที่ว่า ขอตั้งได้ไหม อ่ะเอาป้ายวาง รู้ว่าคนมันจะมีคนเนี่ยเอา วาง ที่วาง